ต่อไปนี้เป็นคณิตศาสตร์พื้นฐานตอนที่สิบเก้า ต่อจากคราวที่แล้วจะเป็นตอนที่เฉลยแบบฝึกหัดข้อที่ยากหน่อย ขอให้นักเรียนสนใจนะครับคนที่ทำแบบหัดแล้ว ก็ ตรวจเฉลยได้แต่คนที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัด ก็ให้ ดูทำไปพร้อมๆกันนะจะเฉลยข้อที่ เอ่อข้อที่หก ข้อที่หก ข้อที่หกโจทย์ก็ตามนี้นะ โจทย์ตามนี้ ให้ an เท่ากับหกคูณ หนึ่งส่วนสองกำลัง k ลบหนึ่ง k เป็นอนุกรมเลขาคณิตชุดหนึ่ง แล้วหาผลบวกร้อยพจน์แรกก็หา s หนึ่งร้อยนั่นเอง เขาก็มีวิธีการแนะนำ จาก an เพราะฉะนั้น a ak เท่าหก หนึ่งสองกำลัง k ลบหนึ่งเพราะฉะนั้น an เท่าหกคูณหนึ่งสองกำลัง n ลบหนึ่ง เมื่อเราเทียบกับสูตร an เท่ากับ a หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่ง เทียบได้เป็นเพราะนั้นพจน์แรกเป็น a หนึ่งเท่าหกบางคนสงสัยเอ๊ะมายังไงลองดูตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นตัวอธิบายว่า a หนึ่งเท่าหกมาอย่างไร an เท่ากับหกคูณหนึ่งสองกำลัง n ลบหนึ่งถ้า n เป็นหนึ่ง a หนึ่งเท่าหกคูณหนึ่งสองกำลังหนึ่งลบหนึ่ง หกคูณหนึ่งสองกำลังศูนย์เท่าหกคูณหนึ่งเท่ากับหกเพราะนั้นพจน์แรกเท่ากับ หกอันนี้ไม่น่าสงสัยแล้วก็อัตราส่วนร่วม r เท่ากับหนึ่งส่วนสอง อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วเสร็จแล้วเราก็แทนในสูตรนี้ เอส เอ็น สูตรนี้เรียนจำได้อยู่แล้วนะ เอส เอ็น เท่ากับ a หนึ่งคูณหนึ่งลบ r คูณ n ส่วนหนึ่งลบ r เมื่อ r ไม่ได้เป็นหนึ่ง นะสูตรนี้เป็นสูตรที่เราใช้ประจำอยู่แล้ว ต้องท่องได้ ก็แทนค่าไป a หนึ่งเท่าหก หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองกำลัง n ส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองตัวล่างนี้ หนึ่งลบครึ่งก็เหลือหนึ่งส่วนสองกลับเศษเป็นส่วนเป็นหกคูณด้วยสองส่วนหนึ่ง ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่สิบสองเนาะ หกคูณด้วยสองส่วนหนึ่งกลายเป็นสิบสองอย่างเงี้ย เป็นต้น ต่อไป ก็ เอส เอ็น เท่ากับ สิบสองคูณก็เท่ากับสิบสองคูณหนึ่งลบหนึ่งสองกำลัง n แต่ n s หนึ่งร้อย n คือหนึ่งร้อยแทนไป สิบสองคูณหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองกำลังหนึ่งร้อยตอบถูก นี่คือการเฉลยข้อที่ หกซึ่งก็ไม่ยากนะ ต่อไป ไปเร็วหน่อยฮะเอ่อข้อที่เจ็ดอนุกรมเลขาคณิตชุดหนึ่งมีผลบวกของสามพจน์แรก เป็นเก้า แล้วก็ผลบวกหกพจน์ ผลบวกของสามพจน์แรกเป็นเก้า ผลบวกหกพจน์ ผลบวกของหกพจน์ แรกเป็นลบหกสิบสาม จงหาผลบวกยี่สิบพจน์ก็คือหา s ยี่สิบนั่นเอง ที่การทำ s สามใช่ไหมผลบวกสามพจน์แรก s สาม เท่ากับ a หนึ่ง r กำลังสามลบหนึ่งส่วน r ลบหนึ่งนะก็เป็นสูตรที่จำได้ เท่ากับตั้งเป็นสมการ s หกผลบวกหกพจน์หกสามเท่ากับจะได้ a หนึ่ง r กำลังหกลบ หนึ่งส่วน r ลบหนึ่งเท่าลบหกสิบสาม ตั้งเป็นสมการตามนี้ตามที่เขาแนะนำทางไว้ให้ แล้วนั้นเอาเอากรรมการสองตั้งหารด้วยสมการเบอร์หนึ่ง เอาตรงนี้ตั้งใช่ไหมหารด้วย r ลบหนึ่งหาร พจน์นี้พจน์นี้แรกหารด้วย ตรงนี้มาสองหารด้วยหนึ่ง หารตรงนี้เท่ากับลบหกสิบสามหารด้วยเก้าทีนี้เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับ เศษเป็นส่วนใช่ไหมกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ อันนี้การการหารเศษส่วนใช่ปะ ก็เป็น r ลบหนึ่งส่วน a หนึ่ง r กำลังสามลบหนึ่ง เท่ากับอันนี้หารได้ลบเจ็ด หกสิบสามหารเก้าเท่าลบเจ็ด ต่อไปตัดทอน r ลบหนึ่ง r ลบหนึ่งหารกัน a หนึ่งหารได้ a หนึ่งเท่ากับ หารกันได้หนึ่งครั้งตกลงหนึ่งคูณก็ได้เหมือนเดิมใช่ไหมก็ได้ r หกลบหนึ่งส่วน r กำลังสามลบหนึ่ง นี่ตรงนี้ขออธิบายนิดหนึ่งมันจะมีสูตร เรียกที่เรียกว่าสูตร ผล อะไรอะ ผลต่างกำลังสอง นะ สูตรเกี่ยวกับผลต่างกำลังสองที่ว่า นะ เอ่อผลต่างกำลังสองขอทบทวนหน่อย นะ ถ้าเรามี a กำลังสองลบ b กำลังสองใช่ไหมแยกตัวประกอบเป็น a ลบ ได้เป็น a ลบ b คูณด้วย a บวก b อย่างเงี้ย ผลต่างกำลังสองเพราะนั้นถ้าเราเกิดเป็นเอา r กำลังหก ลบหนึ่ง หนึ่งกำลังหกใช่ไหม เราก็ จากกำลังสองลดมาเหลือกำลังหนึ่งกำลังลดครึ่งหนึ่งก็แยกเป็น เอ่อ r กำลังหกเนี่ยนั่นก็เปลี่ยนเป็น r กำลังสามแล้วยกกำลังสองใช่ไหมลบ หนึ่งกำลังหกคือหนึ่งกำลังสามแล้วยกกำลังสอง แยกตัวประกอบเป็นตัวหน้าตัวหน้าก็คือ r กำลังสามลบหนึ่ง ตัวหลัง ตัวหลังก็คือ r กำลังสามบวกหนึ่งนั่นเอง นะ อย่างเงี้ยอย่างเช่นนักเรียนมี แยกตัวประกอบออกมาได้ใช่ไหมผลเรียกผลต่างกำลังสอง สมมตินักเรียนมี x กำลังสี่ลบ y กำลังสี่นักเรียนก็สามารถแยกออกมาได้ กำลัง x กำลังสองและทั้งหมดยกกำลังสองลบ y กำลังสองหมดกำลังสองตัวหน้าคือ x กำลังสองตัวหลังคือ y กำลังสอง เราก็สามารถแยกตัวประกอบเป็น ตัวหน้าตัวหน้าคือหน้าลบตัวหลังคูณด้วยตัวหน้า บวกตัวหลังอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสามารถจะแยกออกมาได้เป็นบรรทัดนี้ R กำลังหกลบ r หนึ่งเป็น r กำลังสามลบหนึ่งคูณกับ r กำลังสามบวกหนึ่งนะ ซึ่งพอแยกตัวประกอบได้แล้วนะตามที่อธิบายไปเมื่อกี้ตามสูตรนี้นะ พอแยกตัวประกอบได้แล้วปุ๊บเองก็ทำต่อไปก็จะได้ว่า ก็จะได้ว่า เท่าไหร่นะ r กำลังสามลบหนึ่งหาร r กำลังสามหนึ่งได้หนึ่งครั้ง เหลือ r กำลังสามบวกหนึ่งเท่ากับ ลบเจ็ด ย้ายข้ามฝั่งใช่ไหมบวกหนึ่งข้ามฝั่งลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งกับลบลบหนึ่งกับลบเจ็ดเป็นลบแปด r กำลังสามเท่ากับลบแปดก็คือลบสองกำลังสามแสดงว่า r เท่ากับลบสอง ได้ r ปุ๊บก็พยายามหา a หนึ่งต่อไปนะ หาพจน์แรกต่อไป เรา r เท่ากับลบสองไปแทนค่าย้อนลงในสมการเบอร์ที่หนึ่งนี่แทนย้อนในนี้นะ แทนเข้าไปในนี้ปุ๊บ a หนึ่งคูณ r แทนได้ลบสองกำลังสามลบหนึ่งส่วน r คือลบ สองลบหนึ่ง แทนค่ามาปุ๊บอันนี้ได้เป็นลบแปดลบหนึ่งส่วนลบสามใช่ไหม ได้เก้า นะลบแปดลบหนึ่งรวมกันเป็นลบเก้าลบเก้าหารได้ลบสามลบเก้าหารลบสาม ก็ได้เท่าไหร่ลบหารลบเป็นบวกก็ได้สามครั้งใช่ไหม สาม a หนึ่งเท่าเก้า a หนึ่งเดียวก็สามไปหาร ได้เพราะนั้น a หนึ่งพจน์แรกเท่ากับสาม พอเองพจน์แรกพอโจทย์ถามอะไรย้อนหาผลบวกยี่สิบพจน์แรก เราต้องอ้างสูตร เอส เอ็น ใช้สูตร เอส เอ็น ประกอบ เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณหนึ่งลบ r กับ n ส่วนหนึ่งลบ r หรือใครใช้เป็น เอ่อ แล้วแต่ จำอันนี้ใช้อันนี้เสมอนะ s ยี่สิบก็สามคูณหนึ่งลบด้วย r เป็นลบใช่ไหมก็เป็นลบของลบยี่สิบกำลังเอ่อลบสองกำลังยี่สิบ ส่วนหนึ่งลบ r ก็คือหนึ่งลบด้วยลบสองตรงนี้ ขอต่อข้างบนนะข้างบน ขึ้นข้างบนที่ไม่พอปื๊ดขึ้นมานี่ s ยี่สิบเท่ากับสามคูณหนึ่ง อ่ามาดู เอ่อลบยี่ลบสองกำลังยี่สิบเนื่องจากยี่สิบเป็นกำลังคู่เพราะฉะนั้น ลบสองกำลังยี่สิบก็จะมีค่าเหมือนกับสองกำลังยี่สิบนั่นเองเพราะกำลังเลขคู่ยังไงก็เหมือนกันใช่ไหม ค่าไม่ต่างกันแล้วก็มาแทน คำตอบก็ได้เป็นสามคูณหนึ่งลบสองกำลังยี่สิบส่วน อันนี้หนึ่งลบด้วยลบสองก็กลายเป็นหนึ่งบวกสอง เป็นสามตัดทอนกัน ก็ได้หนึ่งคำตอบคือหนึ่งลบด้วยสองกำลังยี่สิบนั่นเองเป็นคำตอบ นะ ว่าคำตอบแค่นี้ก็พอถ้าเราจะหาต่อก็ทำเป็นตัวเลขต่อก็ได้แล้วแต่ แต่ค่าจะติดติดลบค่อนข้างเยอะหน่อย อ่ะผ่านข้อที่เจ็ดเนาะ อ่ะต่อ ขอเฉลยข้อที่แปดขอเฉลยข้อที่แปด อืม อนุกรมเลขาคณิตมีผลบวกพจน์ที่หนึ่งและพจน์ที่สองเท่ากับลบสามนะ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง เท่าลบสามคือ เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง คูณ r เท่าลบสาม และผลบวกของพจน์ที่ห้าพจน์ที่หกเท่ากับเท่านี้ลบสามส่วน หก พจน์ที่ห้าก็คือ เอ ห้า บวก เอ หก เท่ากับลบสามส่วนสิบหกเพราะฉะนั้น เอ ห้า คือ เอ หนึ่ง r กำลังสี่ เอ หก ก็คือ เอ หนึ่ง r กำลังห้าใช่ไหม บวกกันเป็นลบสามส่วนสิบหก ก็ตั้งสมการเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเขาบอกว่าเอามาหารกันเอามาหารกันแล้วเดี๋ยวมันจะตัดทอนกันได้คำต่อไป นักเรียนก็เอา นี้หารด้วยอันนี้ใช่ไหม สองหารหนึ่ง หารออกมาปั๊บ ลบสามส่วนสิบหก เอ่อหารด้วยลบสามก็ลบสามไปข้างล่างใช่ไหม หารการตัดทอนก็ได้ ลบหารลบเป็นบวกได้หนึ่งส่วนสิบหกตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะ ไม่ยากอย่าผิด นี่มาดู r กำลังสี่ r กำลังห้าเราสามารถดึงเป็นตัวประกอบร่วม ได้ นะ a r กำลังสี่ r กำลังห้า r กำลังสี่ออกมาเป็นตัวประกอบร่วม a หนึ่งกับ a หนึ่งเอามาดึงตัวประกอบร่วมข้างนอกได้ เอานี่ไปหารตัวนี้ได้หนึ่งครั้งบวกนี่หารนี่หารนี่ใช่ไหมเหลือ r เหลือหนึ่งบวก r ตัวล่างทำแบบเดียวกัน a หนึ่งกับ a หนึ่งวงเล็บหนึ่ง หารอันนี้ใช่ไหมหนึ่งครั้งอันนี้ไปหานี่ได้เหลือ r หนึ่งบวก r ตัดทอนชวับชวับ ออกมาก็ชวับชวับ r กำลังสี่เท่ากับหนึ่งส่วนสิบหก r กำลังสี่เท่ากับบวกมันบวกก็ได้ลบก็ได้ใช่ไหมบวกลบหนึ่งส่วนสองยกกำลังสี่นี่เพราะว่า สิบหกเนี่ยมันคือ สองกำลังสี่ก็ได้หรือลบสองกำลังสี่ก็ได้เป็นเศษส่วนนี่ เป็นทั้งบวกทั้งลบเพราะนั้น r มีทั้งค่า r เท่าเท่ากับบวกลบเศษหนึ่งส่วนสอง เขาแยกเป็นสองกรณีเป็นกรณีบวกกับกรณีลบกรณี r หนึ่งส่วนสอง แทน r หนึ่งส่วนสองในสมการเบอร์หนึ่ง แทนเข้าไปปั๊บ สมการเบอร์หนึ่งเป็นอย่างนี้อย่าลืมนะนี่ แทนเข้ามาในนี้ปุ๊บออกมาเป็นอย่างนี้ปั๊บ a หนึ่งบวก a หนึ่งคูณหนึ่ง r หนึ่งสองแทนเข้าไป มีเศษหนึ่งสอง a หนึ่งกับหนึ่ง a หนึ่งนะหนึ่งบวกหนึ่งสองหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองหนึ่งครึ่ง ก็กลายเป็นสามส่วนสอง a หนึ่งนั่นเอง บวกเศษส่วนธรรมดา อัน a หนึ่งออกมาเท่ากับย้ายข้างกันไปหารออกมาเท่ากับ ลบสอง a หนึ่งคือลบสองเพราะนั้นพอได้ a หนึ่งรู้ r รู้ a หนึ่ง r ก็ทำหาผลรวมได้ผลบวกสิบพจน์แรกโจทย์ที่ต้องการ เอส เอ็น ใช้สูตรนี้ a หนึ่งคูณหนึ่งลบ r กับ n ส่วนหนึ่งลบ r s สิบใช่ไหม เอาสิบไปแทน a หนึ่งคือลบสอง หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองยกกำลังสิบ ส่วน หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองออกมา หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองตัวนี้ก็หนึ่งส่วนสอง กลับเศษเป็นส่วนเอาสองไปคูณกับข้างบนกลับเศษเป็นส่วนเป็นสองส่วนหนึ่งเอาสองไปคูณสองได้ลบ ลบสี่วงเล็บหนึ่งลบหนึ่งสองกำลังสิบเป็นคำตอบแรก ก็ได้ตรงคำตอบแรกแล้ว ต่อไป กรณีอีกกรณีหนึ่งกรณีที่สอง r เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง เอาทำคล้ายๆกันเอาไปแทนในสมการเบอร์หนึ่ง แทนสมการเบอร์หนึ่ง สมการเบอร์หนึ่งนี่แทนตัวนี้ แทนออกมาก็ ใส่ตรงนี้เป็น r r คือลบหนึ่งสองแทนไปมีหนึ่งลบหนึ่งสองหนึ่งลบครึ่งก็เหลือครึ่งหนึ่ง ได้ตรงนี้ a หนึ่งก็นี่ไขว้กลับไปคูณ a หนึ่งเท่ากับลบหก ก็แทนแบบเดียวกันฮะเป็นแทนออกมา a หนึ่งลบหก r คือหนึ่งลบ r ตัวนี้เป็นลบหนึ่งส่วนสองก็ต้องสำคัญ ลบสองกำลัง n แต่เนื่องจาก n เป็นสิบใช่ไหม ลบหนึ่งสองยกกำลังสิบก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองกำลังสิบเพราะกำลังเป็นเลขคู่ ลบกับบวกไม่แตกต่างกันก็แทนออกมา อันนี้หนึ่งลบด้วยลบหนึ่งส่วนสองลบลบเป็นบวก หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองกลายเป็น สามส่วนสองขอต่อข้างบนนี่ กลับเศษเป็นส่วนมาคูณสองมาคูณนี่ใช่ไหม ได้ลบสี่หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองกำลังสิบคำตอบก็เท่ากันเลย นี่เป็นคำตอบที่สองเท่ากับคำตอบแรกเหมือนกัน อ้าว ต่อไปนี่ถือว่าเฉลยข้อข้อยากมาสามข้อแล้วข้อเฉลยข้อยากข้อสุดท้าย ในคลิปวิดีโอนี้ข้อหนึ่งข้อที่ สิบ อนุกรมเลขาคณิตชุดหนึ่งมี n พจน์ปรากฏว่าสามพจน์สุดท้าย รวมเป็นเท่ากับพันเท่าของผลบวกสามพจน์แรก นะ ทีนี้ข้อนี้เราต้อง มาดูตรงนี้ a หนึ่งบวก a สองบวก a สามบวกจุดๆๆนี่สามพจน์แรกสามพจน์ท้ายคือพจน์ an พจน์ถัดมาคือพจน์ an ลบหนึ่งใช่ไหมต้องน้อยกว่านี้อยู่แต้ม พจน์ถัดเข้าไปก็ an ลบด้วยสองใช่ไหม อันเนี้ยแบบเนี้ย an an ลบหนึ่ง an ลบสองเพราะมันถอยจากข้างหลังมาข้างหน้า สามพจน์แรกนี่สามพจน์ท้ายผลบวกสาม พจน์ท้ายผล สามพจน์ท้ายรวมกันเพราะฉะนั้น นักเรียนก็ต้องเอาตรงนี้นี่นี่บวกกันเท่ากับ หนึ่งพัน ตั้งผสมการ หนึ่งพัน ของผลบวกสามพจน์แรก a หนึ่ง a สอง a สาม อ่าข้อนี้ ข้อนี้ก่อนจะทำตรงนี้ เรารู้พจน์ท้ายเราจะหาพจน์ถัดไปเอา r ไปหาร นะ พจน์ท้ายตั้งเอา r ไปหารจะได้พจน์ถัดถัดไปข้างหน้าย้อนไปข้างหน้า ตรงนี้เอา r ไปหารอีก a ส่วน r กำลังสอง ย้อนไปข้างหน้า ให้ดูตัวอย่างนี้ถ้างงนะตัวอย่างให้ ถ้าพจน์แรกเป็นสองอัตราส่วนร่วมเป็นสาม สองคูณสามเป็นหก หกคูณสามเป็นสิบแปด แปดคูณสามห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่คูณสามแปดร้อยหกสิบสองอย่างเช่นเราสามพจน์ท้ายเนี่ยย้อนหลังใช่ไหม พจน์นี้เพราะนั้นหาพจน์ย้อนไปข้างหน้าก็ต้อง r ไปหาร หนึ่งร้อยหกสิบสอง หารด้วย สามก็เท่ากับห้าสิบสี่หาพจน์ย้อนไปข้างหน้าก็เอาห้าสิบสี่หารด้วยสามเป็นสิบแปด หารพจน์ย้อนไปข้างหน้าเอาสิบแปดหารด้วยสามเป็นหก หารพจน์ย้อนไปข้างหน้าเอาหกหารสามเป็นสองแบบนี้ เพราะนั้นตรงนี้จึงต้องตั้งเอาหวังคงเข้าใจเนาะตาส่วนร่วม พจน์นี้ an พจน์ ที่อยู่ข้างหน้า an ก็ r ไปหารพจน์อยู่ข้างหน้าพจน์นี้เอา r ไปหาร r คูณ r ตัวล่างใช่ไหม r กำลังสอง เอาตรงนี้ต้องเข้าใจ แบบนี้ก็เหมือนกันโจทย์สั่งมาว่าพจน์ที่สามเท่ากับแปดนี่เขาสั่งมาตรงนี้ พจน์ที่สามเท่ากับแปดปุ๊บ a สามเป็นแปดแปดไปแทน เพราะนั้นพจน์ถัดหน้าต่อไปพจน์ที่สองก็แปดหารด้วย r ใช่ไหม พจน์ต่อไปก็แปดหาร r r หารทิ้งก็แปดส่วน r กำลังสองเอา r ไปหาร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 เนี่ย แปดก็แปดหารด้วย r แปดหารด้วย r คูณ r ทีนี้พอได้ตรงนี้ปุ๊บ นักเรียนก็ดึงตัวประกอบร่วมโจทย์โจทย์ต้องการถามอะไรต้องการหาพจน์สุดท้ายการหาพจน์ an นะ โจทย์ต้องการหา an พจน์สุดท้าย นี่ก็ดึงตัวประกอบร่วมดึง an ออกมาข้างนอกวงเล็บ an หารตรงนี้ หารกันก็ได้หนึ่งส่วน r กำลังสอง a หารตรงนี้หนึ่งส่วน r n หาร an ได้หนึ่งครั้งออกมา อันนี้แปด แปด แปดตัวประกอบร่วมคือแปดดึงออกมาแปดหารนี่ได้หนึ่งส่วน r กำลังสองแปดหารนี่ได้หนึ่งส่วน r แปดหารแปดได้หนึ่งครั้ง หนึ่งพันลอกลงมาตกลงตรงนี้แปดคูณพันได้แปดพัน ของฝั่งเหมือนกันหารตลอดใช่ไหม เอาทั้งวงเล็บนี่หารตลอด an เท่ากับ แปดพัน นั่นคำตอบคือ แปดพัน ข้อนี้ดูดูเหมือนยากแต่ถ้าเราตั้ง เข้าใจโจทย์ให้ดีแล้วไม่ยากเพราะนั้น คลิปวิดีโอนี้ครูขอเฉลย ไปสามข้อเลยเนาะ สามข้อ ส่วนสามข้อแรกคิดว่านักเรียนคงจะทำได้เนาะ นี่สามข้อแรกเป็นแบบนี้ ฉายให้ดูแล้วกันเนาะข้อหนึ่ง อันนี้ข้อที่สอง นี่ก็ดูแล้วกัน เวลาดูเทปวิดีโอคลิปวิดีโอก็ดูแล้วก็หยุด หยุดดูเฉลยตอบเฉลยหมดแล้วนะ จากนั้นจบคลิปวิดีโอชุดนี้ใช้เวลาสิบแปดนาที